สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ กับเกม Till Morning Light Part ห้า นะคะ งั้นเรามาต่อจาก part ที่แล้วเลยละกัน อ่า อันนี้นะคะเมย์ก็ เดี๋ยวเมย์ก็จะไป อันนี้ก็จะไปลงรถนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีแสงกระพริบนะคะ ตรงลงรถ เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงนั้นนะคะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
That's a really creepy
เหมือนเสียงเด็กเลยอะ
doll.
เราได้ตุ๊กตามานะคะ ตรงนี้มีอะไรปะ เดี๋ยวดูก่อน เอาอันนี้ดีไหมอะ หรืออันนี้ดีอะ เอ เสียงอะไรอะ อ่า เดี๋ยวไปตรงนี้ต่อแล้วกัน
Ugh. Guess you're guarding something, huh?
โอ้ย งูเต็มมาหมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นโรงรถนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจ ดูกัน
Let's try this one out.
เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ดี อ่า เก็บ เก็บเงินก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเมย์เดินสำรวจดูก่อนนะคะ ว่ามีปริศนาอะไรตกหล่นหรือเปล่า หรือว่ามีปริศนา นี่มีคันโยกให้เราโยกด้วย เดี๋ยว ก่อน
Get away from me!
ว้า งู เฮ้ย น้ำลายยืดเลยเหรอแก อยากกินฉันเหรอ นี่แน่ ไหนดูซิ สำรวจดูก่อน อันนี้อะไรอ่ะ มันให้หมุนอะไรอ่ะ อ๋อ เอาน็อตนะคะ มาวางเอาไว้ และให้เราทำอะไรต่อ ให้หาเหรอ ไหนเดี๋ยวดูก่อน เออเราเดี๋ยวเราเดินสำรวจแถวนี้ดูก่อน อ่า ตรงนี้มีอะไร ไหนลองเปิดดูสิ อ่า จะให้เรามุดเข้าไปเนี่ยเหรอ จริงดิ อ่า เดี๋ยวเรามุดเข้าไป
More of these things?
วิเรามาโผล่ที่ห้อง อันนี้นะคะ มันเหมือนมีให้เราคันโยกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำตามสเต็ปของเขาเลยละกัน อ่ะเดิน อ้าหมาหน้าค้นอย่าเพิ่งงับฉันนะ อันนี้อ้านั่นแกงับฉันเหรอ
Stay back!
ตาย ไม่นะ ฟันน่าเกลียดน่ากลัว ขู่ฉันเหรอ นี่ตาย นี่ขู่เหรอ อ้า แกกัดฉันเหรอ โดนไหมนี่ นี่ทุบหัวแบะเลย มีน็อตนะคะ มีอะไรบ้างอะ ดูสิอ่ะกินขนมปังก่อน
Mm. Mm.
อ่า โห กัดทีเลือดลดมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเราเริ่มไปไกลแล้วมันยิ่งกัดแรงขึ้นนะคะ
Hmm.
เจ้าพวกนี้ อ่าอย่าเพิ่งงับฉัน ให้ฉันหาของก่อน อ่า ได้ขนมปังอีกแล้วนะคะ นี่คันโยก อ่า ประตูเปิด เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันมีอะไร เดี๋ยวเมย์ขึ้นไปดูก่อน รู้สึกน่าจะมีคันโยกนะ ตอนที่เขาให้ดูภาพ และนี่ล่ะ เราต้องไปดึงคันโยกก่อนละมั้ง เอ๊ะ แล้วมันเดิน เดินไปยังไงอะ ไม่มีหรอ เมื่อกี้เห็นมันอยู่ข้างบนอะ ใช่ปะ หรือว่าอยู่ตรงนี้ อันนี้ละมั้ง เดี๋ยวเมย์ไปเดินเข้าประตูอีกห้องหนึ่งล่ะ ฮะ โผล่มาที่ไหนเนี่ย อืม เหมือนโผล่มาที่เดิมอ่ะ วนไปวนมาอยู่ที่เดิมนะคะ เกมนี้ อ่า จะไปทางไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะ กลับไปที่เดิมก่อนดีกว่า ทำไมมันให้มาอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะ ไปที่เดิมก่อน อืม ดูซิว่ามันมีอะไร
No.
เฮ้ย หืม นี่แน่ ถ้า ถ้าพลาดนะคะ ก็จะถูกมันกัดแรงมากเลยนะคะ พยายามกดอย่าพลาดนะคะ นี่แน่ เย้ ได้ขนมปัง ขนมปังนี่ก็จะเพิ่มเลือดให้นะคะ ให้กับเรานะคะ เป็นพลังชีวิตนะคะ อันนี้ไงคันโยก อ่า ในสุดฉันก็เจอแกแล้ว อ่า อะไรเปิด ดูซิตู้เซฟ เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไร
This works.
นี่ไง อ๋อ ให้เรามาเขียนในนี้ใช่ปะ เฮ้ย ทำไมมีเสียงนาฬิกาด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ มันเหมือนจะหมดเวลาเหรอ มีเสียงนาฬิกาด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ มันเหมือนเป็นนาฬิกาอะไรสักอย่าง
More gears.
อะ อ้าว อ๋อ คือเราต้องไปเอาของที่ในตู้เซฟนะคะ มันจะแบบ มันจะปิดตามเวลาของมันนะคะ เราต้องมาคอยดึงคันโยกอีกแหละ อ่า ชัวร์ อ่า มันก็เปิดอีก อ๋อ เราต้องทำทำตามเวลานะคะ อ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเอามา ฉันต้องทำตามเวลา โอ้ย รีบก่อน รีบไปเอา อ่า วิจะทันไหมอ่ะ
Another gear.
อ่า ทันด้วย อ่า ได้แล้วนะคะ เฟือง
Wait, where did that doll go?
อ่าเดี๋ยวเมลงก่อน เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มันก็มุดไปที่เดิมปะ นี่ มุดมาทางนี้แล้ว ลงรถนะคะ นี่ เราต้องเอาเฟืองไปใส่นะคะ เมย์จะพยายามหลบงูไว้นะคะ อัน อันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ และต่อไปอันไหนอ่ะ อันนี้ อันนี้ปะ ใช่ปะวะ ไม่ใช่เหรอ แล้วอันไหนอ่ะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ หรือว่าต้องหาเพิ่มอีกนะคะ น็อตจักรยานมีไหม ไม่มี <laughs> อ่า เอาเฟืองจักรยาน เฟืองรถมีไหม ไม่มีเนาะ เอาเปลี่ยนก่อน เอ๊ะ ไหนดูซิ ตอนนี้มีเฟืองไหม อ่า แล้วเรา เรา เราใส่ผิดเห รอ
Not sure what else I was expecting.
อันนี้มันล็อกอะ
It doesn't do... I can't use this yet. It doesn't do anything.
อืม ลองดูใหม่สิ อืม ต้องหาเฟืองเพิ่มมั้งคะ ใช่หรือเปล่า แล้วหาตรงไหนอ่ะ
Gross.
อ้า งู หรือต้อง หรือมัน drop จากงู ไหนตีก่อน ไหนไหนนี่แน่ อุ้ยพลาด อุ้ยเกือบพลาด นี่ อ่า ได้ขวดยานะคะ
Medicine bottle.
นี่ ลองดูใหม่ดิ อ่า อันนี้มีก็ได้มาอีกแล้ว แล้ว แล้ว แล้วยังไงอ่ะ ใส่ยังไงอ่ะ เนี่ยหรอ อ้าว อ่า นี่ไง
They keep coming.
แก ตาย ทุบหัวแปะ ไม่ ไปเกิดใหม่ มาได้ยามาอีกแล้ว
Ugh.
โอ้ย เยอะจริงๆเลย ฉันเสียเวลาเนี่ย ตาย นี่
No.
อีกแล้ว โดนเหยียบงูอีกแล้ว ไม่ขู่ฉันเหรอ นี่
Hmm.
ไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ อันนี้ อ่า ได้แล้วนะคะ ในที่สุดเมย์ก็ผ่านแล้วนะคะ
It doesn't do anything.
เย้ อันนี้กระตึงขยก ไปเปิดอะไรอ่ะ อ๋อ เปิดประตู อุ้ยเมย์ได้ออกไปข้างนอกแล้ว ใช่ปะ เพราะว่าโรงรถมันน่าจะเชื่อมต่อออกไปข้างนอกนะ
Lamest garage door ever.
อ้าว ไม่ใช่ อ่ะ
Let's get out of here.
ว่าไม่ใช่อ่ะ มันไปข้างนอกจริงอยู่ แต่ว่ามัน
I really should have tried to hotwire that car.
ไปไม่ได้อ่ะมันไม่ผ่านอ่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อน อ่า
They keep coming.
แก ฉันกำลังสำรวจอยู่ เอามันจะเสียเวลาเนี่ย น่ะ อ่า แกกัดฉัน เลือดลดเลย อ่า ตาย ทุบ ทุบ นี่แน่ อ่า ได้คริสตัลมานะคะ เฮ้ย อะไร อะไรอะ โอ้โหโหโห ปูจ๊ะจ๋านะคะ ยังมีการมาขู่อีก เดี๋ยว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  เอ๊ะ เราต้องไปตรงไหนอะ ดูซิว่าตรงนี้มีอะไรมั่ง โอ้ กว่าจะจบด่านนะคะ ใช้เวลานานมาก ในการเดินหา เอ้ย ผีมาอีกแล้ว อุ้ย แถวนี้มีผี อ่า นี่ดูซิ อ่า ผีโพ นี่ไง
Where are you going?
อ่า อยู่นิ่งๆ ฉันจะปลดปล่อยแก อ้าย เฮ้ย มันจะลอยไปไหนเนี่ย อยู่นิ่งๆไม่ได้หรอ ไม่เข้าใจ อ่า มีได้สี่แล้วนะคะ โอ้ยขาดอีกเยอะ เฮ้ย แก อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งปล่อย อย่าพึ่งมางับหัวฉันนะไอปูจ๋า เอ๊ะ มีปลา เฮ้ยตรงนี้ให้เราขุดอะ
How do I...
เดี๋ยว เราไม่มีเสียมอะ เราต้องใช้เสียมขุดนะคะ แถวนี้มีอะไรป่ะ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ไม่ใช่ ไว้นี่ก็พุ่งจังเลย เดี๋ยวตีหัวแบะเลย อ่า
You're getting pretty good at
เธอนี่เจ๋งไปเลยที่ยังไม่ตาย
not dying.
Ugh,
อ่า นั่นเธออีกแล้วเหรอ
you again.
ทำไมเธอ ไม่เลิกเก๊ก
Why don't you quit being such a smartass and help me?
แล้ว ย้ายก้นมาช่วยฉันหน่อยล่ะ
Help you what?
จะช่วยอะไรได้ล่ะผมตัวใสออกแบบนี้กึ่งโปร่งแสง
I'm transparent. Wait, uh, translucent?
นะฉันจับอะไรของยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำช่างมันเถอะแล้วเรื่องแองจี้
Which one means I can't touch things? Anyway, what's the deal with that Angie girl?
Were you spying on me?
ล่ะ นี่เธอแอบตาสอดแนมฉันเหรอ อ่า
Uh...
ไม่มั้ง
No?
Angie was my best friend in junior high.
แองจี้เป็น เพื่อนฉันตอนมอต้น น่ะ
We used to explore mysteries together.
เราเคย สำรวจเรื่องลี้ลับด้วยกันน่ะ ฟังดูห่วย
God, that sounds so lame now.
ชะมัด เหมือนบ้านนี้สินะ
Like this house?
Yeah,
ใช่ อะไรก็ตามที่เรา
everything we discovered, we put in this notebook.
สำรวจมาได้ เราก็จะเขียนไว้ใน สมุดโน้ตนี้จริงๆ
It's hers, actually.
แล้วเป็นของเธอ
We were planning to come here next before she
เราวางแผนที่จะมาสำรวจที่นี่แต่เธอดันมาหายตัวไปซะ
went missing.
ก่อน
And you think she died here?
และเธอคิดว่าเขาตายที่นี่สินะ
I don't
ก็ไม่รู้สินะแต่โคลเอ่ยถึงแองจี้อ่ะ
know, but Chloe mentioned her name. How long have you been stuck here?
นี่เธอติดอยู่ที่ นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ยก็นานแล้วนะแต่พัก
Too long. But enough about me. You're going after that sexy witch next, right?
เรื่องฉันไว้ก่อนเธอไล่ตาม แม่มดเซ็กซี่นั่นอยู่ใช่
The one in the ballroom?
I guess.
ไหมฉันคิดว่านะเธอชื่อคอนส
Her name's Constance.
แตนลืมบอก
Also, I forgot to mention, you have to beat them all by morning.
ไปเธอต้อง จัดการพวกหล่อนให้หมด
Wait, what?
อะไรนะ
Yeah, or else you become a ghost.
หรือไม่อย่างนั้นเธอก็กลายเป็นผีซะ
House rules.
และ ติดอยู่ที่นี่เธอ
So you better pick up the pace.
รู้เรื่องพวกนี้ได้ยัง
How do you know all this?
ไง ก็อย่างที่บอกฉัน
Like I said, I get around.
I noticed.
ป้วนเปี้ยนไปมา ฉันสังเกตได้
I thought when you died here, you were stuck in one spot forever.
อย่างหนึ่งนะฉันคิด ว่าเมื่อใดที่ เธอตายที่นี่ เธอจะติดอยู่
Yeah, right.
ที่จุดๆ
I'm not gonna mope around in some hallway like Romeo McBowtie back there.
เดิมตลอด ไปมันก็ใช่อะนะ แต่ฉันไม่มานั่งเศร้าโศกอยู่ตามห้องโถง
That's not my style.
Quit spying on me, Keaton!
เหมือนโรมิโอ นั่นหรอกนะ หยุดตามสอดแนมฉันสักที คีตัน เหมือนคีตันจะแอบตามสอดแนมเราเลยนะคะ ถึงรู้เรื่องที่เราคุยกันกับคนอื่นนะคะ อ่า เก็บหญ้า ตรงนี้ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนนะคะ ว่าข้างบนมีอะไร อ๋อมีเงินนะคะ แล้วนี่อะไรอ่ะ เงิน ว้า แถวนี้มีแต่เงินนะคะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรนะ ลงไปดีกว่า เอิม แล้วเราจะเดินไปตรงไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวเดินตามหาดูก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามีประตูให้เราเข้า อ่า มาทางเดิมนะคะ อุ๊ย อันนี้ไง ไม่ใช่ทางเดิมเนี่ย มันวนไปวนมา อุ๊ย นี่กุญแจนะคะ กุญแจ เหมือนให้เราทำอะไรสักอย่าง
On the bright side,
เดี๋ยวดู ก่อน
running around this madhouse is good exercise.
ใช่กุญแจหรือเปล่า
Better come back later. It doesn't do anything.
อันนี้ให้เราขูดอ่ะ ดูซิว่ามีอะไรอ่ะ ให้เราสำรวจดูหน่อย อ่า เก็บเงิน
Campfire. Angie and I went camping once.
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
What is this thing?
ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ
Keep away!
โอ้ย แก กระโดดมางับฉันเนาะ ไม่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวนี้แกกัดแรงขึ้นใช่ไหม นี่ ตีหัวแบะ ไม่ ตายหมด นี่ อันนี้ให้เราลากอีกแล้วอ่ะ อ่า สำรวจดูซิ นี่อะไรอ่ะ
Another one?
เป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างนะคะ
Creepy.
เดี๋ยวดูซิ อันนี้ อันนี้เหมือนกับให้เราลากกล่องนี้อีกแล้วนะคะ อุ้ย นี่ก็มันจะมากระโดดงับฉัน อ่า เดี๋ยวเมล่าก่อนละกัน
No.
อ้า ในที่สุดแกก็มากระโดดงับฉันเหรอ ตาย นี่ ฉันกำลังจะลากเลย เสียเวลาฉันอีกแล้ว นี่ ตีหัวแบะ ปาด นี่ มีดอกของอีกต่างหาก อ่า ลาก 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 อ่า ในที่สุดเราก็ลากตรงไหมอะ ไม่ตรง เอาใหม่
They're everywhere.
เอ้ยมันกระโดด โอ้ย เดี๋ยวนี้มันกระโดดเข้าหาเราแล้วอะ นี่แน่แก นี่แน่ นี่งับงับเหรอ งับงับใช่ไหม นี่ อ่า ลาก ลาก อ่ะ ตรงแล้ว ต้องเลื่อนให้มันเปิดนะคะ เหมือนพาร์ทที่แล้วเลย อ่า ได้ละ แล้วอีกกล่องหนึ่งอะ ขนมปัง เอ๊
A graveyard. Yep. Guess I'll probably die here now.
อ่า อันนี้น่าจะเป็นที่หลุมศพ อุ๊ย เจอผีแล้ว อ่า มีเจอผีแล้วนะคะ รู้สึกว่าอยู่แถวนี้ อ่า นั่นไง
Where are you going?
โอ้ น่ากลัวมาก บ้านหลังนี้มีผีเยอะนะคะ และผีไม่ค่อยอยู่นิ่งด้วยสิ ชอบลอย อ่า ในที่สุดเมย์ก็ได้ห้าตัวแล้วนะคะ ขาดอีกสิบห้าตัว อ่า เก็บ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 เงิน หลุมศพเต็มไปหมดเลยอันนี้เราขุดไม่ได้อะไม่มีเสียมนะคะ
Hmm.
เดี๋ยวเราต้องตามหาเสียมมาขุดดีกว่า ก็มาโผล่ที่เดิมอีกแล้ว
Okay, I'm totally stumped. Hint, please?
เอ แล้วเราจะต้องเดิน หาเสียมจากตรงไหนเนี่ย นี่เดี๋ยวดูก่อน ดูแผนที่ดูก่อนนะคะว่า เราจะไปทางไหนได้อีก
Better find a key.
อันนี้ล็อกนะคะ เอ ไปยาวถึงนู่นเหรอ เราต้องไปทางเดิมปะ
Hello? Anyone?
อันนี้ก็ล็อกอีกแล้วอ่ะ
Wanna unlock it from the other side?
เอ๊ะ เราจะไปทางไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวลากก่อนดีกว่า ลองลากตรงนี้ เอ๊ะ มีอะไร มีอะไรผิดปกติไหม ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ อ๋อ นี่ไงกล่อง นี่ มาลากลากให้ตรง อ่า ในที่สุดก็ตรงแล้วนะคะ
Done. That was easy.
อ่านี่คันโยก ในที่สุดเราก็ทำถูกต้องแล้วนะคะ อ่า อะไรอะ
A metal piece
เอ๊ะอะไรอะ
and another lever handle.
มันให้ทำอะไรอะ ไหนดูซิว่าเราจะไปทางไหนต่อ อันนี้เหรอ อ่า เราใส่แล้วนะคะ
Some kind of metal shard.
อันนี้มันเหมือนให้ทำ
Silver, maybe?
เหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เอ๊ะ แล้วมันเอาไว้ทำอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวดึง ดึงคันโยกก่อน อ๋อ ประตูเปิดแล้ว นี่ไง เดี๋ยวเมย์ไปเก็บก่อน
Yay, pool party! In a haunted house with no friends. Uh.
อ่า เก็บ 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 เก็บ
A metal Q shape?
อ่าได้แล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
What are you for?
เอ อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
A metal Q shape? What are you for?
ว่า เราก็มาอยู่ที่เดิมๆนะคะ ก็วนเวียน วนเวียนไปวนเวียนมา
I can't use this yet.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ